ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ กลับมาพบกับแอดมินพรชนกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเสนอเป็นตอนจบแล้วสำหรับนิยายเสียงเรื่องกับดักรักสารวัตรใหญ่นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นรถยนต์ก็เคลื่อนตัวมาจอดที่หน้าบ้านของเธอ ทั้งสามคนยังคงไม่ลงจากรถ จอดอยู่นานสักพัก คนที่อาศัยอยู่ในบ้าน เดินออกมาในสภาพเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน นั่นมันนางกระแตนี่ มันอยู่ที่นี่เหรอ หญิงวัยกลางคนเอ่ยถามด้วยความตกใจ ค่ะ นี่คือบ้านของหนู ส่วนผู้หญิงคนนั้น สวมรอยเป็นน้ากำไล และถ้าหนูไม่เจอคุณน้าวันนี้ หนูก็คงไม่รู้ความจริง น้อย อีนางสารเลวนี่ ไปลูก พาน้าลงไปหามันที เดี๋ยวให้หนูลงไปดูก่อนนะคะ กันนิกาลงจากรถ เดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของตัวเอง และในจังหวะที่กำลังจะเปิดรั้วบ้านเข้าไปนั้น ประตูบ้านก็เปิดออก พร้อมกับหญิงแอบอ้างคนนั้น กระแตมีสีหน้าตกใจไม่น้อย เมื่อเห็นเธอปรากฏตัวที่หน้าบ้าน ก่อนจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติ แล้วรีบวิ่งมาหาเธอ กัน เป็นยังไงบ้างนะลูก โธ่ หายไปตั้งหลายวัน น้าเป็นห่วงแทบแย่เลยรู้ไหมเนี่ย กระแตพูดขึ้นด้วยสีหน้าห่วงใย ช่วยไปเก็บของคุณออกจากบ้านของฉันด้วยค่ะ น้ำเสียงราบเรียบของเธอทำเอากระแตหน้าเสียไปทันที อะไรกันลูก กันหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า รีบเก็บของออกไปจากบ้านฉันซะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก แต่น้าเป็นน้าของกันนะ กันจะไล่น้าแบบนี้ได้ยังไง จะออกไปหรือไม่ออก ไม่ออก ฉันเป็นน้าแกนะ น้าบ้าน้าบออะไรกัน น้ากำไลตายไปตั้งนานแล้ว มีสิทธิ์อะไรมาแอบอ้างว่าตนเองเป็นน้าฉัน เมื่อได้ฟังกระแตก็ชะงักไปทันที นี่แกพูดอะไรของแกน่ะ ฮะ ยังไงฉันก็ไม่ออกไปจากบ้านหลังนี้หรอกนะ บ้านหลานตัวเองทำไมฉันจะอยู่ไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะประกาศให้ทุกคนในซอยรู้เลยว่าแกมันอกตัญญู เฮ้อ อีประสาท มึงนี่มันสารละเลวไม่เปลี่ยนเลยจริงๆนะอีกระแต น้ำเสียงเหยียดหยามดังขึ้นจากทางด้านหลังของเธอ กระแตหันไปมองถึงกับตาค้างทันที ร่างกายสั่นเทาจนเห็นได้ชัด มะลิ ใช่ กูเอง มึงกล้าดียังไงมาแอบอ้างชื่อคนตาย มึงเป็นต้นเหตุให้น้าเขาต้องตายแท้ๆ แล้วมึงยังจะมีหน้ามาแอบอ้างชื่อเขาอีกเหรอ มึงนี่มันหน้าไม่อายจริงๆ ตำรวจเขามัวทำอะไรกันอยู่นะ ทำไมไม่จับมึงไปสักที กูไม่ได้ทำอะไรผิด เขาจะมาจับกูทำไม ฮึม แต่ครั้งเนี้ยคงไม่รอดแล้วล่ะค่ะ กันนิกาพูดขึ้น ออกไปจากบ้านฉันซะ ออกไป เออ กูก็ไม่อยากจะอยู่นักหรอก บ้านเท่ารูหนูแบบนี้น่ะ แล้วกระแตก็เดินเข้าไปในบ้าน ก่อนจะกลับออกมา พร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้า เฮ้อ และเธอก็เดินออกจากบ้านไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นักรบเดินเข้ามาพอดี ฮ่า ดีนะ ที่น้าเข้ามาทักหนูก่อน ไม่งั้นน่ะ หนูก็คงให้อีนางงูพิษนี่อยู่ที่บ้านนี้ต่อแน่ๆ แต่หนูก็ต้องระวังตัวนะ นาว่ามันต้องกลับมาที่นี่อีกแน่ๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถึงมาก็ไม่เจอกันแล้วล่ะ เสียงทุ้มพูดขึ้น ดีแล้วล่ะลูก งั้น คุณรบไปส่งคุณน้าเถอะค่ะ การจะขึ้นไปเก็บของรอ ไม่ต้องหรอกลูก ลูกชายน้ากำลังมารับน้า โทรบอกเขาแล้วล่ะ นั่นไง มาพอดีเลย ทั้งสามหันไปมองรถยนต์ที่เคลื่อนตัวมาจอดยังหน้าบ้านของเธอ หนูขอบคุณมากนะคะคุณน้า ถ้าไม่ได้คุณน้า หนูก็คงโง่ให้เขาหลอกต่อไปอีกนานเลยล่ะค่ะ ไม่เป็นไรลูก งั้นน้าไปก่อนนะ ขอให้หลานมีชีวิตที่ดี ไม่มีอุปสรรคอะไรอีกนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ กันนิกายิ้มรับ พร้อมยกมือไหว้เธอ ก่อนที่เธอจะเดินไปขึ้นรถ แล้วขับออกไป เหลือเพียงหญิงสาวกับชายหนุ่มที่ยืนมองตากันอยู่ ขายบ้านนี้ แล้วไปอยู่คอนโดเธอกัน จู่ๆชายหนุ่มก็พูดขึ้น ทำเธอตกใจอยู่ไม่น้อย เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เธอยังไม่ได้ตอบอะไร เลือกที่จะชวนเขาเข้าบ้านแทน เมื่อมาถึงในบ้าน ก็พบว่าบ้านนั้นสกปรก ราวกับไม่มีคนอาศัยอยู่ เธอจึงเดินไปคว้าไม้กวาด เพื่อทำความสะอาด แต่นักรบกลับคว้ามันออกไปจากมือเธอ ไม่ต้องทำ เดี๋ยวเรียกพนักงานทำความสะอาดมาทำ คุณขึ้นไปเก็บของใช้ที่จำเป็นเถอะ ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวให้พนักงานมาเก็บให้ รถที่ใช้ขนของก็กำลังจะถึงแล้ว เธอที่ปฏิเสธอะไรไม่ได้ก็พยักหน้ารับ แล้วเดินขึ้นห้องไปเก็บของ กว่าจะเก็บของทุกอย่างเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงบ่ายสามโมง บ้านที่เคยมีของมากมาย บัดนี้โล่งขึ้นทันตาเห็น ของทุกอย่างที่ยังคงสภาพดีและจำเป็นต้องใช้ ก็ถูกขนไปที่คอนโด และของอื่นๆ ก็ถูกนำไปขายทอดตลาดอีกที ส่วนบ้านหลังจากได้พูดคุยกับนักรบไป เธอก็ตัดสินใจขายบ้านตามคำแนะนำของเขา โดยที่นักรบเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ทั้งหมด เพราะคอนโดนั้นอยู่ใกล้ขนส่งมวลชนมากกว่าบ้านหลังนั้นมาก ทำให้เธอตัดสินใจขายได้ง่ายมากขึ้น ตอนนี้เธอจัดของเข้าคอนโดจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยมีชายหนุ่มคอยช่วยเหลือ และไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจกันแน่ เพราะห้องของเธอนั้นอยู่ตรงข้ามกับห้องของเขา เฮ้ย เหนื่อยไม่ใช่เล่นเลยนะ นักรบทิ้งตัวนอนที่โซฟาตัวเดียวกับเธอด้วยความเหนื่อยล้า ยังไม่มีของสดมาทำกับข้าวเข้าห้องเลย งั้นออกไปทานข้าวข้างนอกกันก่อนนะคะ ได้ครับ แล้วขากลับค่อยแวะซื้อก่อนก็ได้ งั้นคุณรบพักผ่อนเถอะค่ะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ชายหนุ่มพยักหน้ารับ พร้อมขยับมานอนที่ตักเธอ ฟ้าเริ่มมืด ทั้งสองก็ออกมาทานข้าวที่ห้างสรรพสินค้าใกล้คอนโด ก่อนจะมาช่วยกัน เลือกซื้อของสดเข้าห้อง ขณะที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันเดินเลือกซื้อของนั้น ก็มีคนวิ่งเข้ามาเกาะแขนชายหนุ่มอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว พี่รบ และผู้หญิงคนนั้นก็คือโดนัทที่เข้ามาทักทายเขา มือหนารีบดึงมือเธอออกจากแขนทันที พลางมองซ้ายขวาหากันนิกา มาซื้อของเข้าห้องเหรอคะ ให้นัทช่วยเลือกให้ไหมคะ นัทก็มาซื้อของเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับ พูดจบ ชายหนุ่มก็หมุนตัวเดินไปทางอื่น แต่หญิงสาวก็ยังคงเดินตามหลังเขา นัทมีอะไรกับพี่หรือเปล่าครับ เขาทนไม่ไหว จนต้องหยุดเดินแล้วหันไปถามเธอตรงๆ แต่โดนัทกลับฉีกยิ้มกว้างให้เขา ไม่มีค่ะ งั้น พี่ขอเวลาส่วนตัวหน่อยนะครับ เชิญค่ะ แม้ว่าเธอจะพูดเช่นนั้น แต่ก็ยังคงเดินตามหลังเขาต้อยๆ จนนักรบทนไม่ไหว เดินกลับไปยังรถเข็นที่จอดอยู่ทันที พร้อมกับวางของที่หยิบมาใส่รถเข็น ก่อนที่กันนิกาจะเดินเอาของมาวางเช่นกัน โดยที่เธอก็มองไปที่โดนัทด้วยความสงสัย ขอโทษนะคะ วางของผิดที่หรือเปล่าคะ โดนัทถามขึ้น กันนิกาก็หันไปมองหน้าเขาสลับกับเธอ ไม่นะคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ เธอหันไปถามคนรัก นักรบจึงเดินเข้ามาโอบไหล่เธอ ไม่มีอะไรหรอก ได้ของครบแล้วใช่ไหม งั้นไปจ่ายเงินกันเถอะ จะได้รีบกลับ หญิงสาวพยักหน้ารับ แล้วชายหนุ่มก็โอบไหล่เธอ พร้อมผลักรถออกไปอีกทางทันที โดยไม่สนใจหญิงสาวที่ยืนมองอยู่สักนิด ตอนนี้โดนัทได้แต่มองตามหลังคนทั้งสองไปด้วยความตกใจ และสงสัยว่า ผู้หญิงที่อยู่ข้างกายชายหนุ่มคือใคร คิดได้เช่นนั้น เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายหาแม่ของเขาทันที หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้น เรื่องแรกเป็นเรื่องของกระแตและจักรทิพย์ เจ้าของบ่อนพนันที่ทรงอิทธิพลในย่านนั้น ถูกตำรวจบุกทลายบ่อนไปเมื่อสามวันที่ผ่านมา โดยนักรบก็ร่วมอยู่ในทีมนั้นด้วย ด้านกระแตก็ถูกจับในวันเดียวกัน เพราะเธอก็อยู่ในบ่อนเช่นกัน และได้ทราบข่าวว่าโดนหลายข้อหาอยู่เหมือนกัน เพราะนักรบเป็นคนจัดการทั้งหมด ส่วนเรื่องที่สองก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของผู้หญิงคนนั้น ที่เธอเจอเมื่อหลายวันก่อน หลังจากกลับบ้าน หญิงสาวก็ถามชายหนุ่มทันที นักรบก็ไม่ปิดบัง บอกเรื่องทั้งหมดทุกเรื่อง จนไม่กี่วันที่ผ่านมา โดนัทได้โทรมาร้องไห้กับเขาอยู่นาน กว่าจะวางสายจากกันได้ กันนิการู้สึกแย่อยู่ในใจว่าตนนั้นมาทีหลัง แล้วยังทำให้สาวสวยอีกคนต้องเป็นทุกข์ แต่ความรักความรู้สึก มันก็บังคับฝืนใจกันไม่ได้จริงๆ คืนนี้ค้างที่นี่นะครับ เสียงดังออกมาจากในห้องน้ำ เพราะตอนนี้เธออยู่ที่ห้องของเขา แต่ปกติเขาจะอาศัยอยู่ห้องของเธอเป็นส่วนใหญ่ อืม เสียงเคาะประตูเรียก ทำให้เธอที่กำลังนั่งดูซีรีส์อยู่ต้องกดหยุด แล้วลุกเดินไปเปิดประตู พอบานประตูเปิดออก เธอก็พบกับชายหญิงมีอายุคู่หนึ่งที่อยู่ในชุดหรูหรา ใบหน้าผิวพรรณบ่งบอกได้ว่าเป็นคนมีอันจะกิน ซึ่งแตกต่างกับคนหาเช้ากินค่ำอย่างเธอ สวัสดีค่ะ คุณรบอยู่ด้านในค่ะ เพราะยังมีไหวพริบอยู่บ้าง และเธอได้สืบเรื่องชื่อเสียงเรียงนามของชายหนุ่มมาก่อน จึงรู้ได้ทันทีว่าทั้งสองต้องเป็นพ่อแม่ของเขาแน่ จอมทัพและนับเดือน สามีภรรยาที่สร้างธุรกิจใหญ่โต เพื่อหวังให้ลูกชายได้มาบริหารต่อ เพื่อให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตวัยเกษียณได้อย่างสบายใจ แต่ทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เมื่อลูกชายเลือกที่จะรับราชการตำรวจ กนิกาเดินไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้กับคนทั้งสอง ที่นั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่เงียบๆ ไม่พูดไม่จา จนเธอเดินมานั่งลงฝั่งตรงข้ามกับพวกเขา เป็นแฟนตาลบเหรอ นับเดือนถามขึ้นเสียงเรียบ ค่ะ เธอตอบออกไปอย่างไม่คิดที่จะปิดบัง นานหรือยัง เล่าให้เราฟังหน่อยสิ กันนิกาลังเลเล็กน้อย ก่อนจะยอมเล่าทุกอย่างให้คนทั้งสองฟัง ซึ่งท่านทั้งสองก็นั่งฟังเธอเงียบๆ ไม่พูดอะไรจนเธอพูดจบ ตอนที่เขาอยู่กับเธอ เขาเป็นยังไงบ้าง ก็จัดว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นคนหนึ่งอะค่ะ อารมณ์ดียิ้มแย้ม ดูแลแล้วก็เอาใจใส่ดีค่ะ ทั้งสองพยักหน้ารับ พลางหันไปสบตากัน ก่อนที่จะได้ยินเสียงเปิดประตูมาจากทางห้องน้ำ อ้าว คุณพ่อคุณแม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับ ชายหนุ่มเดินออกมา พร้อมกับผ้าพันเอวผืนเดียวขณะที่ผมยังเปียกอยู่ เพิ่งมาได้ไม่นานหรอกลูก จอมทัพตอบด้วยรอยยิ้ม ไปใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นักรบที่ทำท่าจะเดินมานั่งที่โซฟา ก็ถูกกันนิกา เอ็ดด้วยสายตาทันที ก่อนที่ชายหนุ่มจะพยักหน้ารับ แล้วเดินเข้าห้องนอนไป คุณลุงกับคุณป้าทานข้าวมาหรือยังคะ ยังเลย นับเดือนตอบเสียงเรียบเช่นเดิม งั้นนั่งรอคุณรบสักครู่นะคะ เดี๋ยวกันจะไปจัดโต๊ะให้ ทั้งสองพยักหน้ารับ ก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปในห้องครัว ดีที่วันนี้เธอทำอาหารหลายอย่าง จึงไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้ พ่อกับแม่ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อคืนจ้ะ ไปพักผ่อนก็ไม่เป็นอันพักผ่อนหรอกนะ มีคนโทรไปเล่าเรื่องลูกชายให้ฟัง จนต้องกลับมาก่อนกำหนด พ่อกับแม่ของเขาไปเที่ยวต่างประเทศ ช่วงนี้เขาจึงไม่ค่อยได้กลับไปค้างที่บ้าน จริงจังเหรอ นักรบเข้าใจประโยคที่ผู้เป็นแม่พูดเป็นอย่างดี ครับ แม่ก็รู้ว่าผมไม่เคยล้อเล่นกับเรื่องนี้ แล้วหนูโดนัทล่ะลูก ผมปฏิเสธอย่างชัดเจนไปแล้วตั้งแต่ต้น แล้วก็ไม่เคยให้ความหวังใดๆ ผมชัดเจนกับเธอมาตลอด ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโดนัทหรือแม้แต่พ่อกับแม่เอง เขาเอ่ยเสียงเรียบอย่างจริงจัง เอาละเอาละไปทานข้าวกันเถอะ พ่อยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เที่ยงแล้ว นักรบพยักหน้ารับ แล้วลุกเดินนำพ่อกับแม่ไปยังห้องครัว กันนิกาบริการทุกคน บรรยากาศบนโต๊ะไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิด พวกเขาก็มีถามไถ่ชวนเธอคุยบ้าง และเธอก็ได้รับคำชม เรื่องฝีมือการทำอาหาร ไม่ขาดปากจากจอมทัพพ่อของเขา มื้อค่ำผ่านพ้นไป ทั้งสองก็เตรียมตัวกลับบ้านทันที เอาไว้จะแวะเข้าไปหาที่บ้านนะครับ ทั้งสองพยักหน้ารับ พร้อมกอดลูกชายด้วยความรัก เดินทางปลอดภัยค่ะ คุณลุงคุณป้า อืม แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อนับเดือนเข้ามาสวมกอดเธอ พร้อมกระซิบข้างหู และเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกใจชื้นขึ้นมาไม่น้อย อาหารอร่อยมาก ฝากตารบด้วยนะ เธอยิ้มรับ ก่อนที่ทั้งสองจะเดินออกไป เฮ้ย โล่งอกไปที ไป เราไปดูหนังกันต่อดีกว่า พูดจบชายหนุ่มก็โอบไหล่เธอเดินเข้าไปด้านใน การพบกันวันนี้ระหว่างเธอกับพ่อแม่ของเขา ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ส่วนท่านทั้งสองจะไปจัดการเรื่องของเธอคนนั้นอย่างไร ก็คงต้องแล้วแต่จะจัดการกันเอง เช้าวันใหม่ เข้ามาส่งเธอที่บริษัท ก่อนจะเดินทางไปที่ทำงานของตัวเอง นักรบเดินเข้าไปในสถานีตำรวจ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดี แต่จู่ๆตะวันก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาเขา มีอะไร เกิดอะไรขึ้นเหรอ สารวัตรครับ คุณโดนัทอยู่ด้านในครับ ดูเหมือนว่าเธอจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ เขาไม่ตอบ แต่เดินเข้าไปทันที เธอหรือจะอารมณ์ไม่ดีเท่าเขาในตอนนี้ ที่แค่ได้ยินว่าเธอบุกมาหาถึงที่นี่ ความหงุดหงิดของเขาก็พุ่งปรี๊ดขึ้นทันที มีธุระอะไร พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาที่ทำงานอีก แต่นัทมีเรื่องจะคุยกับพี่ตอนนี้ งั้นก็พูดมาซะให้จบวันนี้ ถ้าไม่จบก็กลับไปซะ ทำไมพี่รบทำกับนัทแบบนี้ล่ะ ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา นัทก็ทำอะไรอะไรให้พี่มาตลอด แล้วพี่ตอบแทนสิ่งที่นัททำให้พี่แบบนี้น่ะหรอคะ พี่ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า หญิงสาวตรงหน้าพูดเหมือนกำลังจะร้องไห้ออกมา งั้นพี่ขอถามกลับ พี่เคยให้ความหวังนัทไหม พี่เคยบอกให้นัทรอหรือเปล่า พี่เคยขอให้นัททำอะไรให้ไหม ไม่เคย ไม่เคยเลย พี่บอกนัทชัดเจน ว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ พี่คิดกับนัทเกินคำว่าพี่น้องไม่ได้ และตอนนี้แม้แต่คำว่าพี่น้อง พี่ก็ให้นัทไม่ได้ หลังจากที่ได้ฟังชายหนุ่มพูดเช่นนั้น หญิงสาวก็แทบจะพูดไม่ออก เพราะมันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดทุกอย่าง มีแต่เธอที่ดันทุรังทำเอง แต่นัทรักพี่รบนะ พี่ไม่ได้รักนัทไงครับ ขอโทษที่ใจร้ายนะครับ แต่พอพี่ใจดีมาตลอด เรื่องมันถึงได้บานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ นักรบมองคนที่นั่งร้องไห้ด้วยความรู้สึกสงสาร นัทอายุยังน้อย มีโอกาสได้เจอคนอีกมากมาย อย่างที่พี่เคยพูดไว้ ถ้าเจอคนที่คิดว่าใช่ ก็ลองให้โอกาสเขา ให้โอกาสหัวใจตัวเองนะ มือหนายื่นไปลูบศีรษะของเธอเบาๆอย่างให้กำลังใจ นัทรบกวนเวลาทำงานของพี่รบนานแล้ว นัทกลับก่อนนะคะ แล้วเธอก็เดินออกไปทันที นักรบก็ได้แต่คิดกับตัวเองว่า ขอให้เธอเข้าใจมันสักที เพราะเขาก็อยากให้โดนัทมีคนดูแลเหมือนกัน ช่วงเย็น กนิกากลับคอนโดเอง เพราะชายหนุ่มโทรมาบอกว่าติดภารกิจด่วน เธอจึงกลับมาเตรียมอาหารเย็นที่ห้องของเขา ขณะที่เธอกำลังทำอาหารอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น หญิงสาวจึงวางมือจากทุกอย่าง แล้วเดินไปเปิดประตู คุณ คุณรบยังไม่กลับค่ะ กนิกาเอ่ยขึ้นอย่างใจดี ฉันไม่ได้มาพบคุณรบค่ะ ฉันมาพบคุณ งั้นเชิญด้านในดีกว่าค่ะ หญิงสาวจึงเดินนำไปยังห้องนั่งเล่น คุณมีธุระอะไรจะคุยกับฉันหรอคะ เรื่องพี่รบค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณทำยังไงพี่รบถึงรักคุณขนาดนี้ ฉันพยายามมาตั้งสองปี กลับไม่เห็นวี่แววว่าเขาจะสนใจฉันเลย แต่กับคุณระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน ทำไมเขาถึงรักคุณได้ง่ายขนาดนั้น จะรักกันมันก็ไม่ได้ง่ายนักหรอกค่ะ กว่าเราจะมาลงเอยกันอย่างวันนี้ เราสองคนก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน โดนัทไม่พูดอะไร ทำเพียงแค่มองตาเธอนิ่งๆ ก่อนจะเสมองไปทางอื่น พร้อมกระพริบตาทีไล่น้ำตา คุณกำลังทำอาหารเหรอคะ ใช่ค่ะ อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนไหมคะ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไร คุณกันคะ คะ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพี่รบถึงรักคุณ แค่ฉันได้พูดคุยกับคุณเพียงไม่กี่ประโยค ฉันยังใจอ่อนเลยค่ะ ก็อย่างว่านั่นแหละค่ะ คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อันนี้ฉันพูดจากใจจริงๆ คุณก็เช่นกันนะคะ คุณเป็นคนสวย แค่ลองเปิดใจก็มีหนุ่มๆมาตามจีบแน่นอนค่ะ คุณพูดเหมือนพี่ลบเลย ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ฉันลาละค่ะ ฝากบอกพี่รบด้วยนะคะว่าฉันยอมแพ้แล้ว โดนัทพูดด้วยรอยยิ้มเศร้า ก่อนจะเดินออกจากห้องไป กนิกาก็ได้เดินกลับเข้าไปในห้องครัวเช่นเดิม ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศแผ่ไปทั่วห้องนอน คนที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อย ก็เดินมาล้มตัวลงนอนข้างกายคนรัก โดยไม่ลืมที่จะกดจูบลงบนริมฝีปาก และแก้มเนียนทั้งสองข้าง พร้อมกับดึงร่างบางเข้าไปกอดไว้แนบอก เออ จริงสิ ฉันลืมบอกบางอย่างกับคุณไปอะค่ะ บอกอะไรเหรอ คุณนัทฝากมาบอกว่าเธอยอมแพ้แล้ว เราไม่ได้แข่งขัน ไม่มีใครแพ้ใครชนะ เราแค่แยกย้ายกันไปมีชีวิตของตัวเอง อืม แต่เธอเป็นคนที่น่ารักมากนะ เข้าใจอะไรง่าย เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุผล เลิกพูดถึงคนอื่นเถอะ เรามาพูดเรื่องของเรากันดีกว่า ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ พร้อมนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาเธอ เรื่องอะไรคะ เราแต่งงานกันไหม เขาหันไปมองหน้าเธอทันที หืม ทำไมจู่ๆถึงได้ถามขึ้นมาแบบนี้ล่ะคะ ไม่ใช่จู่ๆสักหน่อย คิดมาสักพักแล้ว คุณก็รู้ใช่ไหมล่ะ ว่าผมไม่ใช่อายุน้อยๆแล้ว จะสี่สิบแล้วนะ ถ้าเกิดว่าแก่กว่านี้ ผมกลัวว่า พอลูกโตขึ้น เขาจะหาว่าผมเป็นปู่มากกว่าพ่อนะสิ แล้วเธอก็ระเบิดหัวเราะออกมาเสียงดังอย่างห้ามไม่อยู่ คุณเลิกหัวเราะสักทีเถอะนะ ผมจริงจังอยู่นะ วัวแก่กินหญ้าอ่อนสินะ ผมไม่ปฏิเสธ ไอ้ภวิทย์มันยิ่งล้อผมอยู่ด้วย <laughs> ก็มันเรื่องจริงนี่นา หยุดล้อเถอะ ตกลงว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง เธอฉีกยิ้มกว้างให้เขา ทำไมเป็นการขอแต่งงานที่ดู hardcore จังเลยล่ะคะ กัน คุณอย่าลีลาอย่าล้อเล่นได้ไหมครับ ผมใจจะขาดแล้วเนี่ย น้ำเสียงว้าวอนพูดขึ้น จนหญิงสาวหลุดหัวเราะออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับไม่เหมือนครั้งก่อน เพราะเขาประกบริมฝีปากเธอทันที ก่อนจะแทรกลิ้นเข้ามาด้านใน ก่อนจะผละออก หัวเราะอีกสิ จะจูบให้ลิ้นขาดเลยคอยดู นักรบพูดขึ้น ด้วยสีหน้าบึ้งตึง มีแต่เธอเท่านั้นที่ยิ้มอยู่ฝ่ายเดียว แต่งค่ะ ใบหน้าหล่อเหลาก็ค่อยๆฉีกยิ้มกว้างออกมา ก่อนจะกูดจูบไปทั่วใบหน้าของเธอ พร้อมกับคำขอบคุณที่พูดออกมาไม่ขาดปาก ก่อนจะจบด้วยการนอนกอดกัน เฉกเช่นทุกวัน ที่พอตื่นเช้ามาก็พบว่า นิ้วของตนเองนั้น มีแหวนเพชรเม็ดโตสวมอยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ จบบริบูรณ์